วันนี้พามาชมทางลัดหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎ นะครับ เส้นนี้เป็นถนนพหลโยธินซอยหนึ่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ซอยลือชา ซอยนี้จะแคบนิดนึงแต่ เข้ามาได้นะครับ ก็ค่อยๆมา ดูระวังรถมอเตอร์ไซค์ระวัง คนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อของ นะครับ วันธรรมดาคนเยอะกว่านี้นะครับวันนี้วันหยุด ซอยพหลโยธินซอยหนึ่ง ซอยนี้กับข้าวเยอะมากเลยนะครับสำหรับท่านที่จะมาเดินซื้อกับข้าว เป็นเหมือนตลาดนัดย่อมๆเลย สองข้างทาง มีกับข้าวขายมีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า มี ขายผักขายผลไม้ ตลอดสองข้างทางเลยนะครับ คนส่วนใหญ่ในซอยนี้ ก็จะออกมาจับจ่ายใช้สอยในซอยนี้แหละครับ แต่ว่ามันซอยมันก็จะแคบ รถทั่วไปสามารถเข้าได้นะครับ ซอยนี้เป็นซอยลือชา ตรงนี้ระวังรถทางขวานะครับเพราะว่ามันเป็นสามแยก ซอยนี้จะทะลุผ่านไปหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎ นะครับ แล้วก็จะวน ออกไปหาถนนพหลโยธินได้ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่เคยเข้ามาก็จะ งงๆนิดนึง เนี่ยมันจะเขียนว่าพระรามหกป้ายนี้พระรามหก ออกพระรามหกก็ได้ พอถึงตรงนี้ก็ตีวงให้กว้างๆหน่อย นี่ครับพอถึงสามแยกตรงนี้ข้างหน้านี่ตรงเลย รถตุ๊กๆนี่ เลี้ยวขวาขึ้นไปนู่นนะครับมันจะไปพหลโยธินเหมือนเดิม เลี้ยวซ้ายมันจะไป ถนนพระรามหกนะครับทะลุออกไปรามาได้ ไปจตุจักรได้นะครับสำหรับซอยนี้แนะนำเส้นทาง มันจะเป็นถนนเลียบ ใต้ทางด่วน เลนนี้ย้อนสอนนะครับ รถสามารถย้อนสอนไปมาได้ มีกับข้าวขายสองข้างทางนะครับ มีรถ ผ่านไปผ่านมาสัญจรไปมาเรื่อยนะครับซอยนี้ก็ถือว่าคนอยู่ เยอะเหมือนกัน ตรงไปโน่นมันจะเป็นสวน พญาไทพิลมนะครับ โน่นตรงไปโน่น โน่นที่มองเห็นเขียวๆอยู่ข้างหน้านู่นครับอันนั่นคือสวนพญาไทพิลม สำหรับจะไป พระรามหก ก็ตรงไปนู่นเลยนะครับตรงไป นี่ข้างหน้าเนี่ยนะครับก่อนถึงต้นไม้เขียวๆนี่เลี้ยว วันธรรมดานี่เลี้ยวซ้ายขึ้นไปโรงพยาบาลพระมงกุฎได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นเส้นหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ